สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำนาเบะร้อนๆทานกันนะคะ หรือว่าเราจะทำหม้อไฟร้อนนั่นเองค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ หาอะไรร้อนๆเพื่ออบอุ่นร่างกายกันค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ และวัตถุดิบก็เอาตามที่เราชอบกันเลยค่ะ เหมือนทานสุกี้บ้านเรานะคะ หน้าตาโดยรวมก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับเส้นใครจะชอบเป็นเส้นอุด้งหรือว่าเป็นเส้นใสๆแบบนี้ได้นะคะ พี่ขึ้นถุงให้ดูตรงมุมจอเลยค่ะ ตอนนี้เรามาทำส่วนของน้ำซุปกันก่อนนะคะ น้ำเปล่าใส่ลงไปค่ะ ปริมาณตามที่ขึ้นให้นะคะ แล้วก็จะมีซุปไก่ก้อน1ก้อน ขิงหั่นเป็นแว่นค่ะ แล้วสาหร่ายคมบุนะคะ อันนี้เป็นซุปปลานะคะ พี่ขึ้นขวดให้ดูเลยค่ะ ที่ขึ้นให้ดู2ขวดไม่จำเป็นต้องใช้ทั้ง2ขวดก็ได้นะคะ ซื้อขวดใดขวดหนึ่งมาก็ได้ค่ะ ในท็อปหรือซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมีขายนะคะ แค่ใส่ขวดนี้ลงไปผสมนะคะ ชิมรสชาติให้เข้มข้นไว้ก่อนค่ะ เพื่อเราใส่วัตถุดิบลงไปแล้วจะได้รสชาติที่พอดีนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรง่ายๆนะคะ เหมาะสำหรับใครที่ไม่ชอบทำอะไรจุกจิกนะคะ ไม่ต้องมานั่งเคี่ยวซอสเองค่ะ สะดวกรวดเร็วทันใจอร่อย 100% นะคะ พอเราชิมรสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้วต้มต่อให้เดือดเต็มที่ค่ะ พอเดือดเต็มที่แล้วย้ายไปใส่หม้อที่เราจะเสียบปลั๊กต่อนะคะ ถ้าใครทำเป็นหม้อใหญ่ๆทานกันหลายคนนะคะ วางวัตถุดิบเรียงกันลงในหม้อก่อนก็ได้ค่อยใส่น้ำซุปค่ะ แต่วันนี้พี่ทำหม้อเล็กๆนะคะสำหรับทานคนเดียวค่ะ ก็เลยใส่น้ำซุปลงไปก่อนแล้วตามด้วยทุกอย่างแบบนี้นะคะ ทำแบบไหนก็ได้เหมือนกันค่ะ พอใส่ทุกอย่างลงไปครบแล้วเราก็ปิดฝารอให้สุกเท่านี้ก็จะได้นาเบะอร่อยๆแล้วนะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะ เส้นที่ใช้วันนี้จะเป็นเส้นคูซูคิรินะคะ เส้นใสๆคล้ายๆวุ้นเส้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ของพี่แช่น้ำไว้ประมาณ1ชั่วโมงให้นิ่มเลยนะคะ มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ นำไปต้มเลยค่ะ ต้มให้สุกแล้วนำไปล้างน้ำเย็นแล้วค่อยนำมาใส่หม้อไฟแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ของพี่ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วค่ะ ก็จะปิดฝาต้มให้สุกนะคะ เท่านี้ก็จะได้นาเบะอร่อยๆแล้วค่ะ เหมาะสำหรับช่วงนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าบ้านเราไม่ค่อยมีช่วงหน้าหนาวนะคะ ที่สำคัญเมนูนี้ใครทำก็อร่อยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวจะหมดหนาวไปซะก่อนค่ะ มีช่วงหนาวไม่กี่วันเองนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ